เหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพศสองห้าสามศูนย์มีคนประกาศรับซื้อให้ราคาเหรียญละ สองแสนสี่หมื่น บาทจริงไหม ตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะฮะทุกคนไปกันเลยครับ ไป
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel และนิดบันเทิงจิต channel นะครับผมสองสาม channel นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะฮะไม่ได้เสียตังค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ขนาดไอ้พวกช่องปั่นทั้งหลายยังยังมีคนเข้าไปดูและยังมีคนเข้าไป subscribe เลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นของผมก็หาความจริงนะฮะรีวิวเหรียญนะฮะ โอเคนะครับขายเหรียญนะครับก็ฝากด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป พระเจ้าไม่น่าเชื่อมีคนประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะฮะ สำหรับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพศสองห้าสามหนึ่งนะฮะ มีคนประกาศรับซื้อราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองแสนสี่หมื่น บาทจริงไหมนะครับผมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะฮะทุกคนไปกันเลยครับไป โอเคนะครับทุกคนนะครับจริงๆแล้วว่าผมก็ผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดนะฮะ ก็ก็ต้องพยายามพูดทุกคลิปนะฮะว่าผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญผมพูดจนแบบปากจะฉีกอยู่แล้ว พอผมไม่ซื้อให้ก็แบบ ยังไงอะโมโหผมอ้าว มันจะซื้อได้ยังไงในคลิปคุณก็ต้องดูในคลิปเนื้อหาในคลิปก่อนใช่ไหมฮะ ผมบอกแล้วผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญผมรีวิวเหรียญขายเหรียญนะฮะโอเคไหมครับ เหรียญที่ผมทำคลิปออกไปเนี่ยใครอยากจะซื้อสนใจก็ทักมานะฮะผมตอบอยู่แล้วนะฮะคอมเมนต์ไอ้พวกที่บอกว่ามีมีซื้อจริงหรือเปล่านั่นแหละคอมเมนต์แบบนั้นผมไม่ค่อยอยากจะตอบนะฮะ แต่ถ้าคุณจะซื้อจริงเนี่ยทักมาหาผมได้เลยนะฮะ มีหลายช่องทางนะครับผมก็ มี Facebook Fanpage แล้วก็มี Facebook ส่วนตัวแล้วจะมี TikTok ก็มีและช่อง YouTube ก็มีนะฮะ สองสาม ช่องนะฮะเพราะฉะนั้นช่องทางการติดต่อมีเยอะแยะนะฮะ คืออย่าถามนะว่าติดต่อช่องทางไหน ถ้าคุณจะซื้อจริงอ่ะมีอยู่แล้วนะฮะ โอเคนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป ก็วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel ก็จะมารีวิวเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะฮะ ก็ตามคู่มือก็จะมีอยู่สามปีพศนะครับผม ก็ มันจะมีตั้งแต่ปีพศสองห้าสองสองห้าขออภัยนะฮะขออภัยครับเอาใหม่นะฮะ ก็มันมีสามปีพศนะครับก็จะมีตั้งแต่ปีพศสองห้าสองเก้านะฮะ และปีพศสองห้าสามศูนย์และปีพศสองห้าสามหนึ่งนะฮะ ก็ สำหรับ เอาข้อมูลของเหรียญก่อนนะฮะสำหรับปีพศ สองห้าสองเก้านะฮะขนาดของมันก็อยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะฮะ ส่วนน้ำหนักนะครับผม เจ็ดจุดห้า กรัมนะฮะ และจำนวนการผลิตนะฮะไม่มีบอกนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมฮะ นั่นแหละฮะราคาหลักแสนอ่ะสองสามแสนสี่ห้าแสนอะไรก็แล้วไปแล้วไปนะครับผม ถ้าหลักแสนจริงอ่ะนั่นอ่ะปีสองเก้านะฮะมันไม่มีจำนวนการผลิตบอกเพราะอะไรเพราะมันผลิตน้อยครับ ราคาหลักแสนแน่นอนนะฮะ ส่วนอีกสองปีเนี่ยมันจะว่าแต่หลักแสนนะครับผม สามร้อยบาทยังไม่ถึงนะฮะ ก็จะเป็นพศสองห้าสามศูนย์นะครับเหรียญที่อยู่ในมือผมนะครับ สำหรับเหรียญที่อยู่ในมือผมก็จะเป็นปีพศสองห้าสามศูนย์นะฮะ ขนาดก็เท่ากันนะฮะยี่สิบอ่ายี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักก็ เจ็ดจุดห้า กรัมนะฮะ ส่วนจำนวนการผลิตนะครับผมสำหรับจำนวนการผลิตนะฮะ สำหรับปีพศสองห้าสามศูนย์นะครับผมมีจำนวนการผลิตนะฮะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญนะฮะและราคา ยู เอ็น ซี ประเมินกันที่เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเหรียญละแปดสิบบาทนะฮะ ปัจจุบันก็หลักร้อยนะครับผมแต่ต้องไม่ผ่านการใช้นะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าปีสามสิบนะครับ และต่อไปนะครับผมก็จะเป็นปีพศสองห้าสามหนึ่งนะฮะผมไม่มีนะครับผม สำหรับปีพศสองห้าสามหนึ่งก็เช่นกันนะฮะ ขนาดของมันก็อยู่ที่ยี่สิบสองอ่าขออภัยนะครับผมขนาดของมันก็อยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะฮะน้ำหนักก็อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะฮะ สำหรับปีพศสองห้าสามหนึ่งนะครับผม จำนวนการผลิตอยู่ทั้งสิ้นมีอยู่สองล้านสี่แสนเหรียญนะฮะ และราคา ยู เอ็น ซี ประเมินกันที่เหรียญละเมื่อสามปีที่แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับปีสามหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับผมปีสามหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทตามคู่มือและปีสามศูนย์ แปดสิบบาท แต่ถ้าเป็นปีสองเก้าราคาหลักแสนแน่นอนนะฮะเขาไม่มีการผลิตบอกเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่มีราคาหลักแสนนะฮะ เดี๋ยวบางคนหาว่าผมโกหกอีกนะฮะ ก็ในคู่มือถ้าผมโกหกก็เหรียญอะไรนะลงกระสาบเหรียญกระสาบเขาก็โกหกทั้งประเทศนะฮะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเหมารวมนะครับผมไม่ใช่ทุกช่องนะฮะโอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so.
You don't need to fall to the call, 'cause
โอเคนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ โอเคนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอันไหนมือใหม่ขายเหรียญ channel พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ ก็ไม่ค่อยรีวิวก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่อย่างใดนะก็เอาเป็นว่าตามที่ผมบอกนะฮะ เหรียญที่มีราคาหลักแสนนะครับผม ก็ต้องเป็นปีสองเก้านะฮะสามศูนย์มีคนซื้อหนึ่งแสนบ้างสองแสนกว่าบ้างไม่จริงนะครับผมเหรียญละแปดสิบบาทนะฮะ ส่วนปีสามหนึ่งก็ นั่นแหละฮะเหรียญละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมโอเคนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมคลิปหน้า อี พี หน้าผมจะมารีวิวเหรียญ หนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วนะครับผมปีพศสองห้าสองห้านะฮะ เหรียญแบบนี้มีราคาหลักพันหลักหมื่นจริงไหมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป
In the black sky. But have you ever thought, what if this is all just a dream? I dream about things way beyond this atmosphere. You stop trying so hard. And you surrender to the knowing that you don't know anything. If the empty space would make me go insane. You imagine floating weightless, like a satellite in the black sky.